พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณมาร์ค เอ คาร์เตอร์ ออริกอน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง สิ่งที่แย่ที่สุด และสิ่งที่ดีที่สุด ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ ห้าสิบ ข้อ สิบห้า และจงร้องทูลเราในวันทุกข์ยากลำบาก เราจะช่วยกู้เจ้า และเจ้าจะถวายพระสิริแก่เรา คุณมาร์ค เอ คาร์เตอร์ เป็นพยานว่า
ขณะที่เรานั่งทานอาหารเย็น หลานชายของเรามองไปที่โต๊ะและอุทานว่า อาหารเยอะจนเราสามารถเลี้ยงคนได้ทั้งเมือง ผมกับภรรยามองหน้ากัน นึกถึงช่วงเวลาที่เราไม่มีอาหารกิน แต่คนทั้งเมืองมาเลี้ยงเรา ความถดถอยและความเจ็บป่วย ได้ทำลายความเชื่อของเราไปมาก หลายครั้งเราต้องอยู่โดยรับความช่วยเหลือจากคนอื่น พร้อมทั้งคิดเสมอว่า เมื่อไรเราจะดีขึ้น แม้แต่ช่วงเวลาที่แย่ที่สุด ก็สามารถกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดได้ เพราะเราได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่า เกี่ยวกับตัวเราเอง เพื่อนบ้านของเรา และที่สำคัญที่สุดจากพระเจ้าของเรา เราได้รับการเสริมสร้างในความเชื่ออย่างไม่เคยมีมาก่อน เราตระหนักว่า พระเจ้าทรงทำพระราชกิจผ่านคนอื่น แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในภาวะมืดมนเพียงใด พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราเสมอ เราควรพัฒนาทัศนคติในการขอบพระคุณพระเจ้าได้ เพราะพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเรา ท้ายที่สุด เมื่อเราผ่านประสบการณ์เหล่านี้ ก็กลายเป็นแค่ความทรงจำอันเจ็บปวด เราจะไม่ควรลืมสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรา และมีใจกตัญญูต่อพระองค์เสมอ พระเจ้าทรงให้อาหารเต็มโต๊ะของเรา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ พระองค์ทรงเติมเต็มชีวิตของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้เสมอ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการขอบคุณพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาบนสวรรค์ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักด้วยใจขอบพระคุณ ในสิ่งที่พระองค์ทรงเป็น และสิ่งที่พระองค์ทรงทำเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายทุกวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ